หม้อแบบนี้นะคะ จากหม้อดำๆนะคะ ก็กลายเป็น หม้อขาวๆนะคะ น่าใช้ หม้อแบบนี้นะคะ ถ้าอยู่ที่เมืองไทยเราก็จะไปซื้อฝอยขัดหม้อ นะคะ แล้วก็สบู่กรดนะ สบู่กรดเอามา ใช้คู่กันนะคะ กับฝอยขัดหม้อ แล้วเราก็ขัดให้มันขาวได้ แต่เรามาอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ มันก็จะมีอยู่ สองสามยี่ห้อนะคะ ก็คือยี่ห้อนี้หนึ่งยี่ห้อ แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ เอ่อ เอส โอ เอส นะคะ เอ่อ ยายหนูเคยใช้แต่ เอส โอ เอส นะ อันนี้ลุงชักเป็นคนซื้อมาให้ นะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะ ขัดแล้วมันจะเหมือน เอส โอ เอส ไหมนะ เอส โอ เอส เนี่ยสบู่กรดของมันก็จะเป็นสีฟ้านะคะ แต่อันนี้เป็นสีเหลืองนะ ยายหนูก็ไม่แน่ใจนะ เราก็มาทดลองกันเลยนะคะ ข้างในมัน เป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะยายหนูไม่รู้ว่าจะ work ไหม เราจะใช้น้ำนิดเดียวนะคะเพื่อนๆน้ำไม่เยอะ จะใช้น้ำนิดเดียว แล้วก็ขัดไป อย่าใช้น้ำเยอะนะคะ เอาแค่พรมๆให้มันหมาดๆเฉยๆ ก็ถูไปแบบนี้นะคะ ถูเบาๆไม่ต้องไปกดมันแรง แต่ว่ามันต้องใช้เวลานานนิดนึง จะมีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะเพื่อนๆ ไอตัวนี้ ก็เริ่มขาวแล้วนะคะ อันนี้เป็นหม้อสำหรับใช้ในร้านอาหาร เวลามันแห้งไปเราก็พรมแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อย่า อย่าไปจุ่มน้ำ อย่าเอาไอ้ตัวนี้ไปจุ่มน้ำมันจะเยอะเกินไปนะ ใช้พรม ใช้นิ้วมือพรมแล้วก็มาสะบัด อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในก่อนนะ นี่นะคะ เห็นไหมเพื่อนๆเงาวับเลย นะ แต่ว่าข้างๆในยายหนูยังไม่ค่อยได้ขัดออกออกแรงเท่าไหร่นะ นะเราก็ เดี๋ยวเรามาขัดกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ข้างใน อันนี้ยายหนูก็จะขัดข้างนอก บางทีไอ้ตัวเนี้ย ถ้ามันสบู่มันหมดหรืออะไรเราจะบีบ บีบทิ้งไปบ้างก็ได้นะคะ เอ่อยายหนูเชื่อว่าทุกประเทศมีขายนะคะ ไอ้ตัวนี้ นะ ที่ยุโรปก็มีนะ ที่เยอรมันก็มีวันนั้นพี่เล็ก เอ่อคุยกับพี่เล็กแล้วพี่เล็กเขาก็บอกว่าเขาเคยซื้อมาใช้อยู่นะ เอ่อหรือว่า เคยเห็นหรืออะไรยังไงของแกนี่แหละนะ แล้วแกก็บอกเออเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวจะสั่งซื้อนะ น่าจะเป็นทาง เอ่อเว็บไซต์หรืออะไรนะคะยายหนูก็ส่งลิงก์ไปให้แกเนาะส่งรูปไปให้แก ว่าในเว็บไซต์มันมีขายอยู่นะแบบนี้นะ ไอตัวเนี้ยถ้าเราขัดไปได้สักพักนึงแล้วนะเราต้องล้างน้ำ ล้างน้ำออกนะเพราะว่า มันเหมือนกับว่า ใช้ไปแล้วคุณภาพมันก็จะด้อยลงด้อยลงนะเวลามันมีไอตัว สบู่ ที่มันไปมีปฏิกิริยากันกับอลูมิเนียม เราก็ต้องเอามาล้างน้ำทิ้ง นะคะน้ำทิ้งแล้วก็บีบมันออก แล้วก็เอามาใช้ต่อ เล็บเล็บพังหมดนะคะถ้าเราใช้ขัดหม้อเนี่ย <laughs> ห่วงสวยไม่ได้เลยนะ ทำงานบ้านนี่ห่วงสวยไม่ได้ ยายหนูไม่ได้ขัดหม้อ อันนี้นะตั้งแต่ซื้อมานานหลายปีแล้วไม่ ไม่ได้ขัดเลย ก็มันค่อนข้างที่จะ ติดหนาหน่อยเนาะ ไอตัวสบู่ก็จะเริ่มหมดละ ก็ใสขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ยังไม่เสร็จนะคะ สบู่ในนี้ก็เหลือแค่นิดหน่อย งั้นเหลือนิดหน่อย ยังใช้ได้อีก เราก็จะขัดต่ออีก ถือว่าสบู่เยอะเลยนะ สบู่เยอะดีนะคะอันนี้ ก็เป็นคานขัดหม้ออลูมิเนียมนะคะ ตาม คล้ายๆกับโบราณที่บ้านเราที่เมืองไทยนะ ฝอยขัดหม้อแบบที่เมืองไทยเนี่ยที่แยกต่างหากเขาก็มีขายนะเพื่อนๆ แต่จะมีขายในหมวดหมู่ของอุปกรณ์การช่างนะคะ การงานช่าง พวกช่างไม้ช่างเหล็กอะไรพวกนี้เขาเอาไว้ขัดเหล็ก นี่นะคะเพื่อนๆเงาวับแล้วนะ ขัดให้มันเงาเหมือน เหมือนสแตนเลสเลยนะเพื่อนๆนี่ อันนี้มันจะเป็นอลูมิเนียมแบบหนานะคะ หม้ออันนี้นะ คือใช้ดีมาก นี่หนูจะเอาไว้มาใช้แบบเวลาเราจะรีบทำอะไรง่ายๆ เอามา ทำเป็นหม้อยำก็ได้นะ หาซื้อได้ในร้าน ที่ขายของเกี่ยวกับอุปกรณ์ ร้านอาหาร นะยังไม่ยังไม่เงาเท่าที่ควรนะคะเพื่อนๆยังไม่เงาเท่าที่ควรนะแต่ยายหนูก็จะพอแค่นี้ นะจริงๆแล้วมันได้อีกนะ หรือจะเอาอีกสักหน่อย สบู่อันนี้เราเก็บไว้ไม่ได้นะเดี๋ยวเป็นขี้สนิม นี่เงาวับ เงาวับเลย พอเราใช้เสร็จแล้วเราอันนี้เราไม่เก็บนะ มันจะขึ้นขี้สนิมเราจะทิ้งเลย เพราะฉะนั้นมันสบู่มันยังเหลืออยู่ก็ใช้ให้หมด เวลาขัดก็ เพื่อนๆก็เอาหม้อมานะหลายๆลูกหลายๆใบ แต่อันนี้ยายหนูขัดแค่หม้อใบเดียวนะ เพราะว่ามันไม่ได้ขัดมานานแล้วไงตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยขัด ก็เลยต้องใช้เวลานานหน่อย เดี๋ยว จะเอาฝอยไปขัด ขัดก้นอ่าอ่างล้างจานด้วยนะ เสร็จแล้ว อ่า นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆเงาวับเลยไหม ก็ลองซื้อไป ใช้กันนะคะ จากหม้อดำๆนะคะก็กลายเป็น หม้อขาวๆนะคะน่าใช้